EP นี้เราจะไปทำเรื่อง Mazda Rx7 เนี่ยเครื่องยนต์โรตารี่เนี่ยมันกินน้ำมันแค่ไหน
I love you.
ครับสวัสดีครับ Midnite Garage Channel นะครับ EP นี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทดสอบกันอีกแล้วนะครับ ข้างตัวผมรถ Mazda Rx7 นะ หลายๆ คนเขาบอกว่ามันกินน้ำมันมาก กินน้ำมันแค่ไหน เดี๋ยววันนี้ EP นี้จะไปพิสูจน์กันว่า RX7 วิ่งใช้งานจริงๆเนี่ยสัก 100 กิโลเมตรเนาะลองดูซิว่ากินน้ำมันแค่ไหนกี่กิโลลิตร พาเพื่อนๆไปลองดูเลย คันนี้เป็นรถ step แบบไม่ได้เยอะมาก 400 แรงม้า ต้องบอกเพื่อนๆก่อนคันนี้เข้ามาให้ผมดูแลในด้านการแบบไม่ได้ทำเครื่องนะ แต่ตั้งแต่ทำเรื่องของ part ทั้งต่างๆ ทั้งคานภายในเบาะล้อเบรกเดี๋ยวไปเจาะลึกให้ดูอีกทีก่อนที่เราจะไปทำการทดสอบพลาดไม่ได้นะ เราต้องเอารถมาทำการล้างก่อนตอนนี้อยู่ที่เก่าที่เดิมนะครับคานิจิวะนี่ วันนี้จะมีแบบมีคอร์สพิเศษคือเราต้องรีบเดี๋ยวตอนเย็นมากรถจะติดเลยบอกพี่เอกบอกว่าพี่เอกช่วยขอแบบขอเร่งด่วนหน่อยซิว่าเราขอด่วนๆแต่รถต้องเงาสวยงามออกไปนะ ไปล้างก่อนดีกว่าเนาะแล้วเดี๋ยวให้ดูขั้นตอนการล้างแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆดูด้วยว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างเนาะ พี่เอกครับวันนี้ผมมันรีบเดี๋ยวรถติดวันนี้ขอแบบเคลือบแบบเร่งด่วนหน่อยพี่
อืม ได้ครับ
แบบเร็วๆแล้วก็ขจัดคราบด้วยพี่เอกจะมีตัวไหนแนะนำ
ก็ดูรถยศวันนี้ครับเนื่องจากค่าผงเบรกมันน่าจะค่อนข้างเยอะ
ครับ ใช่พี่เพราะเบรกซิ่งอะ
ใช่เดี๋ยววันนี้พี่ก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัว
เยอะเลย
Ion Buster
Ion Buster พี่
Ion Buster ก็จะเป็นตัวกำจัดคราบผงเบรก
อันนี้ไม่ได้เหมือนกับคาวที่ซูเปอร์ไม่ใช่ไม่เหมือนกันใช่ไหมอ๋ออันนี้ขจัดผงเบรกโดยตรง
ไม่เหมือนใช่ใช่ ใช่
พวกตรงล้ออะไรเงี้ย
ใช้กับทั้งคันก็ได้ตัวนี้จะทำปฏิกิริยาได้เร็วกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการความฉับไวเนี่ยใช้ตัวนี้มันจะ
อ๋อ ด่วนๆแต่ก็ zero damage เหมือนกันไหมพี่
ทำปฏิกิริยาใช่เป็น Zero Damage เหมือนกัน
zero damage เหมือนกันก็คือไม่กัดสีรถแล้วอันนี้คือขจัดแล้วแล้วมีตัวเคลือบไหมพี่ต้องเคลือบอยู่แล้วพี่เอก
ใช่ ก็ตัวเคลือบวันนี้ยศรีบเดี๋ยวพี่จะเป็นตัวสปาชัน
ครับ
booster
อ๋อเป็น
จะเป็นตัว wet wax เหมือนกัน
แว็กเหมือนกันสปาชานี่คือแบรนด์
ใช่ ใช่ครับ
ของประเทศอะไรไม่รู้
ของญี่ปุ่น
อ๋อของญี่ปุ่นนี่คือแบรนด์ของญี่ปุ่นเลยนะสปาชาเนี่ย booster คือแสดงว่าอัดเลยเร่งด่วนหน่อย
ใช่เร่งด่วน
ก็ไม่ต้องเหมือนค่อยๆถูแล้วอันนี้ฉีดเข้าไปเลย
ใช่ฉีดแล้วลูบออกแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลกันว่าการไล่น้ำเป็นยังไง
อ่า เดี๋ยวไปดูขั้นตอนว่าเป็นไงครับพี่โอเคอันนี้คือตู้ขุมทรัพย์ป่ะพี่เอกคือมันมีอะไรทำไมมันมีหลายเยอะแยะมากมายเลย
ตรงนี้ก็จะเป็นตู้น้ำยาที่เราใช้ของสปาชาเนี่ยมันก็จะมีตามความต้องการลูกค้าเลยจะมีแบบ
ครับ มีหลายแบบ
ใช่อยากได้แว็กแบบเป็นรายสัปดาห์รายเดือน 3 เดือน4
อ๋อ
เดือนหรือรถ show car ที่จะเอาไปออกงานเนี้ยครับก็บอกเราได้เราก็จะมีน้ำยาที่แบบดูแล้วมันจะเอาไว้ใช้สำหรับออกงาน
ครับ อ๋อมีด้วยมีด้วย
ได้ ใช่ครับ
โอเคเจ๋วดูดิเต็มเต็มตู้เลยเต็มตู้เลย ล้างรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอบอกเพื่อนๆหน่อยจริงๆการล้างรถเนี่ยผมล้างโดยปกติล้างทั่วไปนะ แต่ที่นี่นะคานิจิวะนะต้องบอกว่าเปลี่ยน mindset ผมไปโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ การล้างรถคือผมกะว่าล้างธรรมดาล้างเหมือนกันล้างธรรมดาทั่วไปก็ได้แต่ไม่เหมือนกันนะคือที่นี่ล้างแล้วก็เคลือบเพื่อนๆเห็นไหมคือออกมามันแบบฉ่ำว้าวมันเงาอยู่ตอนทำสีรถเสร็จคันนี้ทำสีมานะครับทำ part ใหม่ทั้งคัน คือรถอ่ะเป็นรถตัวทำทุกอย่างเป็น minor change เดิมๆนะครับแล้วเปลี่ยนทุกอย่าง body part ทั้งหมดเปลี่ยนหมดเลยนะ body part ทั้งหมดเป็น RE Amemiya นะครับคือทุกอย่างก็เปลี่ยนแล้วก็คาร์บอนรอบคันรอบข้างหมดกระจกมองข้างก็เป็นกระจกแก้มก็เป็นคาร์บอนไฟหน้าแต่ไฟหน้าขอต่างนิดนึงคือผมเองอ่ะเป็นคนเลือกเองอ่ะไฟหน้าเป็นตัว R Magic นะครับผมว่ามันเหมือนตาปือมันสวยดีไฟ RE ก็มีนะซื้อเก็บไว้เหมือนกันแต่นี่ขอเปลี่ยนเป็นไฟ R Magic เข้าไปนะครับไปดูข้างหลังนะตัวทีเด็ดมันก็คือพวกรอบข้างเนี่ยก็ติดสติกเกอร์ให้ได้อารมณ์เหมือนอารมณ์แบบญี่ปุ่นแต่ผิดพลาดนิดนึงผิดพลาดไปอย่างหนึ่งนะไม่รู้ลูกพี่เห็นพี่เบิร์ดเห็นจะว่าไงคือข้างๆเนี่ยก็เห็น HKS ก็คือกล่องนะครับ Recaro เบาะ Brembo มาไง Brembo ก็เบรกตั้งใจจะเป็นเบรก Brembo แต่สุดท้ายเราเปลี่ยนขอเปลี่ยนเป็นเบรก AP Racing คือผมมองว่า AP เนี่ยเบรกมันหน้าตามันแบบมันล้ำอ่ะตัวเบรกมันหน้าตามันมีปีกมีอะไรมันดูแบบเวอร์ดีก็เลยเปลี่ยนใส่เป็นเบรก AP Racing ไปส่วนล้อนะครับเป็นล้อ Forged ของ a v i l a c ก็คือแบรนด์ของ Cosmic นั่นแหละของเฮียอูดนะครับสั่งตัดเฉพาะ fitment เพื่อนๆดูว่า มันพอดีแบบเป๊ะๆเลยอะโดยไม่ต้องลองนะดู fitment ล้อยางดิที่มันลงมาออกมาแบบลงตัวคือล้อเราสามารถเลือกลายเลือกแบบเลือกสีทุกอย่างสั่งตัดออฟเซ็ตความกว้างขนาดทุกอย่างได้หมดเลย คือเราก็ตัดออกมาสำหรับรถคันนี้โดยเฉพาะออกมาลงตัวมาก แล้วก็ทีเด็ดตรงนี้นี่ไฟท้ายหางหลังก็เป็นหาง RE แท้นะ ไฟท้ายก็เป็น RE เหมือนกันไฟท้ายเนี่ยเปลี่ยนแล้วไฟท้ายเดิมเซเว่นมันจะมีเป็นไฟไม่ได้เป็น LED อย่างนี้เนี่ย diffuser คาร์บอนทุกอย่างก็คือสไตล์ RX7 ที่ต้องมีภายในก็มีเบาะ SR7 คู่หนึ่งแล้วก็เป็นภายในเป็นเขาเรียกว่า minor change เดิมๆหมดเนาะดูเครื่องยนต์ไหมเพราะว่า EP นี้เราอย่าลืมดูแต่ความสวยกันไป EP นี้เราจะไปทำเรื่อง Mazda RX7 เนี่ยเครื่องยนต์โรตารี่เนี่ยมันกินน้ำมันแค่ไหนเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินบางคนได้เคยได้ยินว่าเครื่องโรตารี่กินน้ำมันหน้าตาห้องเครื่องเป็นไงไปดูก่อนไป นี่หน้าตาห้องเครื่องเราจะแบบดูไหมดูเลอะๆยังทำไม่ทันวันนี้จะเตรียมรถเป็นรถซิ่งขึ้นตึกภายนอกทุกอย่างเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บรายละเอียดห้องเครื่องอีกทีนึงเครื่องยนต์เป็นเครื่อง2โรตารี่เทอร์โบเครื่องเดิมๆนะครับเทอร์โบเป็น T8 ก็มี pot นิดหน่อยมีกล่องเอฟคอนทองคันนี้ทำมาจากถ้าที่จำจากเจ้าของเก่าเขาบอกจากพี่ใหม่ PNC ดูแลมาประมาณ400แรงม้ารถเครื่องยนต์โรตารี่เนี่ยไม่เหมือนเครื่องยนต์ทั่วไปเครื่องยนต์ทั่วไปเป็นลูกสูบวิ่งขึ้นลงหรือว่าสูบนอนสูบวีแต่เครื่องยนต์โรตารี่เป็นสามเหลี่ยมเงี้ยแล้วก็หมุนหมุนหมุนการจุดระเบิด1รอบนะครับ1วัฏจักรเครื่องยนต์โรตารี่พอเหวี่ยงพอหมุนเสร็จมันจะจุดระเบิดรอบเยอะกว่าเครื่องยนต์ลูกสูบทั่วไปทำให้การจ่ายน้ำมันทุกครั้งที่มีการจุดระเบิดหัวเทียนจุดระเบิดต้องมีการฉีดน้ำมันเข้าไปมันเลยทำให้เครื่องยนต์มันกินน้ำมันกว่าจริงหรือเปล่าเรายังไม่รู้ว่ามันจะกินกว่าแค่ไหนแต่ทางทฤษฎีมันเป็นอย่างนี้ทางปฏิบัติเราต้องไปลองเติมเต็มถังนี่ตอนนี้อยู่ที่เส้นปั๊มปตทอยู่ที่ร้านคานิจิวะนะครับเส้นปตทศรีนครินทร์เดี๋ยวเราเติมเต็มถังแล้วเราวิ่งไปสุดทางด่วนตรงทางชลบุรีไหมตรงขึ้นทางด่วนบุรพาวิถีไปสุดชลบุรีแล้วก็วิ่งกลับอู่เสร็จปุ๊บเราก็จะเติมน้ำมันอีกทีหนึ่งแล้วก็จะสรุปให้เพื่อนๆได้ดูว่า Mazda RX-7 เนี่ยเครื่องยนต์โรตารี่ขับรถกินน้ำมันแค่ไหนกี่กิโลลิตรไปลองดีกว่าเริ่มมืดแล้วไปกันครับ ใช่เดี๋ยวเราเติมน้ำมันเต็มถังก่อนคือถ้าข้อแม้ในการทดลองรถเนี่ยเรื่องระยะทางกับน้ำมันเนี่ยถ้าเราไม่เติมเต็มถังมันจะกะไม่ได้เราไม่รู้น้ำมันเท่าไหร่เราก็เติมเต็มถังไปก่อนแล้วเราวิ่งไปกี่โลก็แล้วแต่เราก็กลับไปเติมเต็มถังอีกรอบเราก็จะรู้แล้วว่าน้ำมันที่หายไปหายไปเท่าไหร่แล้วมาหารกับค่ากิโลที่เราวิ่งเราจะได้รู้ว่ากี่กิโลลิตรหรือว่าเฉลี่ยเป็น1กิโลกี่บาทพอตัดแล้วก็จบเลยใช่ E20 เต็มถังครับพอพี่เติมตัดแก๊กก็ปล่อยเลยนะไม่เท่าไหร่เท่านั้นไม่ต้องอัดเพิ่มคือต้องบอกก่อนว่ารถมันเรียบร้อยภายนอกแล้วแต่เหลือเครื่องยนต์เลยที่เรายังไม่เก็บห้องเครื่องอีกนิดหน่อยเหลือเก็บงานห้องเครื่องอีกนิดหน่อย
Fun. He used to get a little funky, but don't you worry, it was just for fun. And here I go, catch you later. So very nice to meet your neighbor. What can I say?
Mazda RX-7 เนี่ยผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็รู้แล้วว่ามันเป็นรถ 4 King หนึ่งใน 4 King ของยี่ห้อ Mazda ใน Mazda ห่วงโซ่สูงสุดของ Mazda เนี่ยต้องเป็น RX-7 ทำไม RX-8 ไม่ได้ความนิยม RX-8 เป็นตัวต่อนะ แต่ไม่ได้ความนิยมเพราะว่าเหมือนแบบไม่มีเครื่องยนต์เทอร์โบ แล้วเป็นที่รถสปอร์ตจริงแต่มันเปิดประตูได้อะเป็นแบบเปิดแล้วก็มีประตูอีกประตูนึงมันเลยไม่ได้รับความนิยมไงส่วน Supra 80 ก็เป็นสูงสุดของ Toyota เหมือนกัน เพราะว่าใน gen ยุคตั้งแต่ถึงปี 2000 เนี่ยก็ยังเป็น Toyota Supra อยู่ Supra 90 ยังไม่มา ใน gen ยุคแบบปี 90 อะไรเงี้ย Skyline R34 ก็จริง ๆ มันค่อมข้ามไปแล้ว เพราะมันปี 2002 แต่มันก็มีปี 1999 R34 ก็เลยออกมาเป็นยุคปี 90 ซึ่งผมมองว่ามันเป็นปี 2000 แต่ก็เป็น 4 King ทำไม R35 ไม่ได้ เพราะ R35 เลยไปแล้วปี 2007 ตัวแรก มันก็เลยเป็นของยุคมัน แล้วก็ Honda ก็จะเป็น NSX เขาเรียกว่า เฟอร์รารี่ ญี่ปุ่น หน้าตาเหมือน เฟอร์รารี่ เลย RX-7 เนี่ยจริงๆ ผมว่ามองว่ามันเป็นรถที่สำหรับผมนะส่วนตัวนะ มี part RE เนี่ยโคตรลงตัวเลย สวยมาก มี shape มีเอว มีโป่ง คือสวยตั้งแต่ในยุคที่แบบ 10 กว่าปีที่แล้วแล้วอะคันนี้ปี 92อะเก่ามากนะหมายถึงถ้าเทียบกับปีณทุกวันนี้นี่ปีเท่าไหร่2024 32 ปีแล้วอะแต่ทำการ restore ทำทุกอย่างให้กลับมาเหมือนรถป้ายแดงภายในเป็นไงใหม่เอี่ยมเลย เบาะเปลี่ยนเบาะคู่เดียวเอง ไม่ได้ทำอะไรมาก เปลี่ยนเบาะคู่หนึ่งภายในทุกอย่างก็เดิมๆ ขอพูดหน่อยเรื่องของเครื่องยนต์ คือมันไม่ได้เป็นเครื่องลูกสูบ ลูกสูบของโรตารี่เนี่ยมันเป็นลูกสามเหลี่ยมที่ผมบอกข้างต้นไปแล้วอะแล้วในการทำงานหนึ่งวัฏจักรของโรตารี่นะครับมันจุดระเบิด 3 ครั้ง เพราะมันมีสามเหลี่ยม 3 ด้านอย่างเงี้ย เห็นไหมสามเหลี่ยมเงี้ยหนึ่งสองสามในการหมุนมันต้องมีการจุดระเบิดตึ้มหมุนอีกฝั่งจุดระเบิดตึ้มหมุนอีกฝั่งจุดระเบิดมันเลยทำให้ลูกโรตารี่ถึงจะหมุนรอบต่างกับลูกสูบลูกสูบจะเป็นขึ้นไป TDC top สูงสุด แล้วมีการองศาไฟทำให้ลูกสูบจุดระเบิดตรงนั้นถีบลงเข้าเหวี่ยงหมุนสองรอบลูกสูบขึ้นมาอีกมันทำให้การที่ลูกสูบเข้าเหวี่ยงหมุนหนึ่งทีเนี่ยการจุดระเบิดเนี่ยลูกสูบหมุนลงแล้วก็ขึ้นจุดหนึ่งที แต่โรตารี่ในหนึ่งรอบเดียวอะหมุน3ครั้งต้องจุด3ครั้งอะในการจุดระเบิดทุกครั้งต้องมีการฉีดน้ำมันทำให้เครื่องยนต์โรตารี่กินน้ำมัน พอจะเห็นภาพไหมพอนึกออกนะแต่ลูกสูบขึ้นนี้ จุดตึ้มลงมาทีเดียว
ปึ้งทีหนึ่ง
แล้วขึ้นเนื้อจุดตึ้มมันมีการขึ้นแล้วลงแล้วก็ขึ้นถึงจุดอีกทีหนึ่งแต่โรตารี่เนี่ยจุดตึ้งอีกด้านหนึ่งตึ้งตึ้งตึ้งสามรอบอะหัวฉีดเดิมๆโรงงานโรตารี่เครื่องตัวนี้นะ FD3S โรงงานเดิมๆนะ550 cc 1 2 2หัว แล้วก็ 850 cc อีก 2 หัว คิดดูดิว่าทำไมต้องใช้หัวฉีดที่เยอะขนาดนั้น แสดงว่ารถมันต้องกินน้ำมันในทางทฤษฎีแล้ว แต่ทางปฏิบัติเดี๋ยวเราต้องไปลองให้เห็นกับตัวเราเองว่ากินแค่ไหนเพื่อนๆได้เห็นพร้อมๆกันเนาะ
อ่ะแล้วโรตารี่คือมีแต่ใน RX-7 นะตอนเนี้ย
โรตารี่อ่ะผมไม่ชัวร์เรื่องของความเป็นจริง ต้องอาจจะหาข้อมูลอีกทีหนึ่งคือทางญี่ปุ่นไม่ได้เป็นคนคิดค้น แต่ทางน่าจะประเทศทางฝั่งยุโรปแหละ แล้วญี่ปุ่นไปขอซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วมาทำใส่มาสด้าแล้วเขาก็จดสิทธิบัตรโรตารี่เลยมีแค่ในรถของมาสด้ามาสด้าเท่านั้นที่มีเครื่องยนต์โรตารี่แล้วก็เครื่องอื่นก็ไม่มี แต่ผมมาถามว่าประสบความสำเร็จไหมในการแข่งรถอ่ะเขาก็ประสบความสำเร็จนะ มีตัว 7787เนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์4โรตารี่ แล้วก็วิ่งแข่งโหได้ถ้วยรางวัลมากมายจนโดนแบนอะรถมันแรงมากเบาทุกอย่างแล้วก็โดนแบน ไม่ให้วิ่งเครื่องยนต์4โลอะไรเงี้ยประมาณนั้นแต่เครื่องยนต์ที่ผลิตในโลกนี้ที่ผลิตมาขายมีแค่2โลกับ3โล1โลน่ามีในมอเตอร์ไซค์อาจจะมีแต่รถในของ RX-7 มี2โรตารี่กับ3โรตารี่2โรตารี่ก็เหมือนถ้าให้เทียบนะเหมือนลูกสูบ2สูบแต่โรตารี่ลูกมันใหญ่มันใหญ่กว่าลูกสูบหน้าป้านที่การกำหนด CC ผมก็ไม่รู้ว่าวัด CC ยังไงอันเงี้ยผมวัด CC ของโรตารี่ผมไม่รู้ต้องถามกูรูหรืออีกทีหนึ่งแล้วกันคือบางคนก็บอกเครื่องโรตารี่เครื่อง 1,300 แต่บางคนก็บอก 1,300 ต่อ1โรเตอร์แต่เครื่องนี้มี2โรเตอร์ก็ต้องเป็น 2,600 อะไรเงี้ยแต่ผมไม่แน่ใจในการตวง CC เพื่อนเพื่อนรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะการตวง CC ของโรตารี่ว่าตวง CC ยังไงกระบอกสูบเนี่ยมันตวงได้เลยช่วงชักกับความกว้างลูกสูบจะรู้เลยว่ากี่ CC แต่ทีเนี้ยโรตารี่ผมไม่แน่ใจไอ้ป้านที่มันเข้ากับ housing เนี่ยมันบางมากก็เลยไม่รู้ว่า CC วัดกันยังไงแน่คนก็ชอบบอกว่าโรตารี่เครื่องเล็กแต่โคตรแรงเครื่อง 1,300 เองแต่โคตรแรงเลยไอเสียออกมาเยอะมากเพราะว่าจุดระเบิดเยอะไอเสียเยอะทำให้ปั่นเทอร์โบลูกใหญ่ๆใหญ่ๆจริงๆใหญ่มากๆปั่นไหวแบบนี้คันนี้ step แบบแรงม้าไม่เยอะปั่นเทอร์โบตั้ง T88 ได้ T88 นี่ต้องอยู่ใน 2J เท่านั้นถึงปั่นไหวนะ 1J เครื่องยนต์ 2,500 cc เนี่ยปั่นได้แต่รอรอบขี่ไม่สนุกเลย 2J เครื่องยนต์ 3,000 cc ปั่นไหวแต่โรตารี่เนี่ยเดิมๆเนี่ยปั่นสบายเลยกับเทอร์โบ T88 อะไอเสียมันเยอะจริงก็ทำให้เทอร์โบทำลมได้ก็แสดงว่ามันต้องแรงและมันต้องกินน้ำมัน ที่อู่ไม่ได้ทำโรตารี่เลย เคยทำเมื่อทำรถตัวเองเมื่อนานนมมาแล้วแล้วก็ไม่เคยสนใจเรื่องการกินน้ำมันนะเพราะรู้ว่ากินมากแต่ตอนนั้นผมจำได้น่าจะ3โลลิตรตอนนั้นนะเครื่องตอนนั้นก็ step มี pot นิดหน่อยไม่ได้เยอะมากก็3โลลิตรแล้วก็รื้อเครื่องทำนู่นนี่ทำอยู่แต่ไม่ได้แบบ ไม่ได้ทำนานแล้วอะแล้วก็ไม่ได้แบบลึกอะเพราะว่าผมโดยส่วนตัวผมว่าเครื่องยนต์มันไม่ค่อยมี torque มันเป็นเครื่องแบบใช้รอบอะไรเงี้ยแล้วเครื่องไม่ได้มี torque ไม่เหมือนสไตล์แบบ 2J 2J มันยังไงก็กดติดกดติดแต่ผมพูดอย่างเงี้ยสาวกโรตารี่บอกไม่จริงอะเครื่องมีเข้าใจบางมันจะมีสาวกไงแต่โดยส่วนตัวชอบ 2J มากกว่าอ่ะเครื่องยนต์ 2J เนี่ยมันกดติดกดติดแต่โรตารี่ผมว่ามันมีเสน่ห์มันเป็นเครื่องยนต์ที่นะตอนนี้มันไม่ได้ทำแล้วไม่มันหยุดสายพานการผลิตมันหยุดไปแล้วมันก็ถ้าใครมีสตังค์ซื้อเก็บผมว่าคู่ควร
แสดงว่าแพงอยู่ตอนนี้
เครื่องยนต์แพงมากตอนนี้ก็เกือบ 200,000 ตัวหนึ่งสมัยก่อนผมซื้อตัว 3-4 หมื่นเองแต่10 กว่าปีที่แล้วนะตอนนี้ก็มี 200,000 160,000 180,000อะไรเงี้ยราคาแพงมากของ FD 3S เนี่ยจริงๆโรตารี่มันมีมาก่อนมีหลายรุ่นมาก i7 มันมีก่อนนี่หลายรุ่นมากแต่เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องที่น่าจะ gen สุดท้ายของที่เป็นเทอร์โบแล้วมันก็เลยมันหยุดที่ gen นี้ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าเล่นที่สุด แต่ผิดถูกขออภัยนะบางที ไม่ได้ลึกบางทีสายโรตารี่เขาอาจจะแบบเฮ้ยมั่วไม่มันก็ประมาณนี้ที่ผมเข้าใจดีกว่าเนาะ เรามาดูดีกว่าว่าถ้าเพื่อนๆจะซื้อ i7 มาใช้งานเนี่ยมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างเนาะข้อดีก็คือ1อ่ะโคตรเท่ ขับไปไหนใครก็มองเท่แน่ๆก็ขับง่ายนะจริงๆคันนี้ขับง่ายแอร์เย็นทุกอย่างเครื่องยนต์ไม่ได้ modify เยอะก็โอเคหมดอ่ะข้อเสียคือที่วางแก้วไม่มีเห็นไหมแล้วก็รถมันแคบมากอ่ะดูดิผมนั่งแบบพอดีแบบไม่เหมาะกับคนตัวสูงๆใหญ่ๆดีกว่านะคือถ้าตัวสูงๆใหญ่ๆอ่ะดูหัวผม headroom ผมนี่แบบนี่เบาะซิ่งนะเตี้ยกว่าเบาะเดิมลงไปนะคือพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย minor change ก็ค่อนข้างจะ
ขาว
โอ้ติดอ่ะแล้วในพศนี้ถ้าไม่ได้คอนโซลตัว minor change เนี่ย มันพลาสติกมันจะกองแกงกว่านี้อันนี้ถือว่าสภาพดีมากไงมันก็โอเคอ่ะแต่สำหรับผมมองว่ามันไม่มันเท่มันเท่แต่ถ้าใช้งานรอดูคลิปนี้ให้จบก่อนดีกว่าว่าสรุปแล้วกินน้ำมันหรือไม่กินประหยัดแค่ไหนเนาะหรือว่ากินแค่ไหนเดี๋ยวรอดูท้ายคลิปเดี๋ยวเนาะ
เราซัดไหมเนี่ยไม่ซัด
เราขับเรื่อยๆขับแบบคือ condition ถ้าซัดอ่ะมันจะสรุปไม่ได้ เพราะมันคือการซัดรถเดิมขับนะครับผมว่าไม่ได้เอาแจ๊สอ่ะขับขยี้ขยี้ก็ไม่ประหยัดอันนี้เราไม่ได้เน้นประหยัดนะขับแบบจริงๆใช้งานจริงๆเร่งแซงบ้างนิดหน่อยแต่ไม่ได้แบบโอ้ซัดปูดปัดเลยขนาดนั้น
กระจกข้างไปไง
คือมันอันนี้ต้องบอกก่อนอันนี้ไม่ใช่กระจกเดิมกระจก RE ข้อดีในสนามแข่งโคตรดีเรามองกระจกเราหันแค่นี้แต่ถ้ากระจกอยู่เนี่ยเราต้องหันงี้นึกออกไหม
อ่า
เราแค่ใช้ชำเลืองตาเนี่ยมองดีมากแต่ต้องชินถ้าชินนะขับชินนะมองแบบผ่านหางตาหัวผมไม่กระดิกเลยผมมองกระจกซ้าย มองกระจกขวาเห็นไหมแต่ถ้าเป็นกระจกเดิมต้องหันกระจกนี้ต้องหันเห็นไหมข้อดีมันมีแต่ข้อเสียก็คือถ้ามันไม่ชินอ่ะเราจะกะระยะยากนิดนึงก็ต้องขับสักพักหนึ่งชินแล้วดีมาก
เออเข้าไปจอดเอง
ตอนนี้มันจอดได้ ตอนนี้อยู่สุดทางด่วนด่านบุรพาวิถีถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกว่าเราสุดตอนไหนบางคนอาจจะเคยดูคลิปที่เรามาทดสอบ Evolution กินน้ำมันแค่ไหนเราทดสอบเหมือนเดิมตอนนี้ก็ใจตุ้มๆต่อมๆแต่ไม่เหมือนกันวันนั้นเรากินข้าวลิงไม่ได้กินน้ำมันรถพังอยู่ตรงนี้แต่ตอนนี้เราเลยจุดนั้นมาเดี๋ยวเราจะยูเทิร์นกลับตอนนี้วิ่งมาทั้งหมด50กิโลพอดีน้ำมันเข็มไม่กระดิกเลยไม่ลงเลยแต่เราอย่าไปเชื่อรถ90บางทีเข็มมันจะไม่กระดิกตามพอดีเพราะเรื่องของลูกลงลูกลอยอาจจะเก่าเดี๋ยวเราไปถึงปั๊มแถวๆอู่เราเติมน้ำมันให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีนึงว่ากินน้ำมันแค่ไหนเนาะ
น่าจะประมาณกิโล
100 โลน่าจะใกล้ๆ100 โลกลับไปน่าจะใกล้ๆ100 โลพอดีต้องบอก condition ที่เราวิ่งมาเราไม่ได้ซัดเลยนะครับขับแบบรถปกติวิ่งตามความเร็วกฎหมายกำหนดประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนี้วิ่งอยู่แค่นี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผมไม่อยากจะแบบซัดมันจะไม่ได้ condition ที่ถูกต้องไงกดบ้างไม่กดบ้างกันว่า100 กิโลเนี่ยมันไม่ถูกต้องผมเลยขับแบบเรื่อยๆปกติเหมือนรถปกติใช้งานจริงๆทั่วไปจะได้ดูว่า RX7 เนี่ยมันขับใช้งานจริงๆได้ไหมประมาณนี้เนาะไปเรากลับกันดีกว่าปะ เราเข้าเส้นกิ่งแก้วอ่ะแล้วก็แวะปั๊มเติมน้ำมันแล้วตอนนี้ได้ระยะทาง90 กิโลเข้าเส้นกิ่งแก้วไปก็น่าจะใกล้ๆเกือบๆ100เดี๋ยวสรุปอีกทีแล้วกัน
แล้วก็ดูว่าต้องเติมเพิ่มอีกเท่าไหร่
ใช่ว่าเติมอีกเท่าไหร่แล้วก็เฉลี่ยเป็นกิโลแล้วก็เฉลี่ยเป็นกี่กิโลลิตรอะไรเงี้ยเฉลี่ยโลละกี่บาทได้ กลับมาถึงปั๊มคาวเทคปั๊มคาวเทคตรงนี้ เรียกว่าบังเอิญดีกว่าอยู่ใกล้ๆอู่นิดเดียวจริงๆมันเลยอู่มาแล้วล่ะแต่เลยอู่มานิดเดียวคือผมอยากได้100กิโลเป๊ะๆไงก็ได้เลข100กิโลพอดีกลับมาเลยอู่มานิดเดียวเอง100กิโลเราเติมน้ำมันไปทั้งหมด 623.82 บาทเฉลี่ยแล้ว100กิโลเอา100หารเลยก็เฉลี่ยแล้วจะเป็น1กิโลใช้น้ำมัน 6.2 บาทถือว่าแพงนะแล้วถ้าเฉลี่ยเป็นกิโลกี่กิโลลิตรเนาะกี่กิโล100หารด้วย14 17.43 5.73 กิโลต่อ1ลิตรกินไหมอ่ะขับธรรมดาขับแค่100เดียวไม่เกินแล้วไม่ซัดขับเรื่อยๆเลยนะรถทั่วไปรีโวที่ผมใช้ 13-14 โลลิตรคันนี้ 5.7 กินกว่าเกินเท่าตัวถามว่าขับใช้งานได้ไหมคงไม่เหมาะถ้าขับทุกวันใช้งานคงจะแย่เห็นไหมเครื่องยนต์ไม่ได้ใหญ่โรตารี่แบบที่ผมบอกจุดระเบิดเยอะแต่น้ำมันเยอะหัวฉีดโรงงานมาเยอะทำให้กินน้ำมันคันนี้อย่าดราม่าว่าเฮ้ยจริงๆจูนประหยัดจริงๆประหยัดกับรถซิ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วคันนี้ก็จูนมาในที่ที่ดีทำเครื่องยนต์มาในที่ที่ดีพี่ใหม่ PNC เขาก็ระดับปรมาจารย์แล้วล่ะดีอยู่แล้วแต่การกินน้ำมันแล้วแต่การขับขี่ขับรถ smooth ไม่มีปัญหาแอร์เย็นขับใช้งานได้จริงๆอ่ะไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ติดเรื่องน้ำมันอย่างเดียวเพื่อนๆเห็นแล้วนะว่าโรตารี่กินน้ำมันแค่ไหนตอนแรกเกริ่นก่อนไม่กินน้ำมันกลับมาไม่กินเพื่อนๆจะได้เห็น10โลลิตรไม่เห็น 5.7 โลลิตรโอ้โหก็ถือว่าโอเคเลยนะน้ำมัน E20 นะครับ EP นี้ไปก่อนดีกว่าหวังว่าเพื่อนๆจะชอบได้เห็นรถสุดสวย RX7 จริงๆก็ไม่ได้กะว่าจะถึง100กิโลขับไปกลับมา100โลพาให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยว่าโรตารี่กินน้ำมันแค่ไหนเห็นแล้วเป็นไงกินผม confirm 3 โลลิตรมีให้เห็นยังไง EP นี้ไปก่อนดีกว่านะครับฝากติดตาม Midnite Garage Channel ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เยอะๆนะเจอกัน EP หน้าครับบ๊ายบายไปก่อนครับ